ขอให้ พยายามเอาไปคิดนึก ซ้ำซ้ำเสียใหม่ ให้ได้ผล คือว่ารู้จักทำชีวิต ให้ดำเนินไป ในทางที่ถูกต้องและสูงสุดกันจริงๆ <coughs> ขึ้นมาถึงวันนี้จะพูดถึงชีวิตในบั้นปลาย <coughs> หรือปัจฉิมวัย หัวข้อนี้ จำกัด ไว้แคบ ตัดตอนไว้สั้น เพียงชีวิตของคนคนเดียว ชั่วชีวิตเดียวและจึงมี ปัจฉิมวัยแห่งชีวิตนั้น ถ้าพูดถึงชีวิตในความหมาย ที่ลึกซึ้งกว่า เป็นชีวิต ในภาษาธรรม ไม่ใช่ชีวิตคน มันเป็นชีวิตของสิ่งที่ ไม่รู้จักตายเป็นชีวิตนิรันดร ชีวิตอย่างนั้นไม่มีปัจฉิมวัย คือมันกลายเป็นชีวิตที่ไม่มีตาย อีกต่อไป มันกลายเป็นนิรันดร จึงไม่มีแก่ และสมกับคำ สมกับความหมายคำว่าชีวิตคือความเป็นอยู่ นั่นแหละคือความเป็นอยู่จริงควรจะเรียกว่าชีวิตจริง ถ้ายัง แก่และตายได้แล้วมันก็ตายอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่ชีวิต ที่เป็นอยู่เป็นชีวิตที่ตาย ลองไปเปรียบเทียบกันดูชีวิตที่มันรู้จักตาย กับชีวิตที่มันไม่รู้จักตาย นั่นในพวกชีวิตที่มันรู้จักตายเท่านั้นนะที่มันจะมีปัจฉิมวัยหรือชีวิตบั้นปลาย ถ้าเป็นชีวิตนิรันดรเสียแล้ว มันไม่มีบั้นปลาย หรือเขาจะไม่พูดว่ามี บั้นต้นบั้นกลางอะไรจะซ้ำไป แต่ที่แรกมันยังเข้าไม่ถึงยังเป็นคนธรรมดาสามัญจึงเรียกว่ามีบั้นเบื้องต้นปฐมวัย และพยายามไปจนเป็นมัชฌิมวัยตรงกลาง และจึงถึงปัจฉิมวัย ถ้าชีวิตธรรมดาก็ตายเข้าโลง แต่ถ้ามันศึกษาไปถึงชีวิตชนิดนิรันดรมันก็ไม่มีการดับ ไม่ต้องตายไม่ต้องเข้าโลง ชีวิตชนิดนั้น จึงไม่ไม่มีปัจฉิมวัย คือไม่ไม่อาจจะไปแบ่งเขาเป็นปัจฉิมวัยหรือมัชฌิมวัยหรือปฐมวัย ที่แบ่งเป็นปฐมวัยปัจฉิมมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยได้ก็หมายถึงชีวิตชนิดที่ยังมีความหมายแห่งตัวตน เอาเป็นว่าเราพูดถึงชีวิต ที่มีความหมายแห่งตัวตนเนี่ยที่แบ่งเป็นปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยก็ได้เนี่ย แม้กระนั้นมันก็ยังมีเรื่อง ที่ จะต้อง ทำความเข้าใจกันเป็นพิเศษ และมีความหมายพิเศษ อยู่เหมือนกัน แล้วมันก็คงจะเป็นเรื่องแบบเดียวกันนะคือ ฟังยากแล้วก็ชวนให้ง่วงนอน และไม่เข้าใจว่ามันจะเป็นไปได้ คือเอาเอาเอาผลสุดท้าย ในทางธรรมเป็นหลักนะ ชีวิต คน ทั่วๆไปนี่ ตามธรรมดาเราก็เห็นว่า ยิ่งนานเข้า มันก็ยิ่งแก่งอมเข้าแล้วมันก็ตาย มันก็เป็นชีวิตที่จบลงด้วยความตาย แล้วก็ทุรนทุรายเพราะไม่อยากตาย แล้วก็มีความแก่ คือความร่วงโรยทรุดโทรม จนกระทั่งตาย นี่คุณก็จะสังเกตเห็นหรือเห็นเห็นกันอยู่รู้กันดีอยู่ แต่ที่นี้เขามีความหมายอีกอันหนึ่ง ยิ่งอายุมากยิ่งเป็นหนุ่ม ยิ่งสดชื่น ไม่ทรุดโทรม แล้วก็ยิ่งเป็นหนุ่มจนไม่รู้จักแก่ เนี่ยคงจะฟังไม่ถูก แล้วก็ลอง ฟังความคิดของ ท่าน เหล่านั้น ที่เขามองกันอย่างนี้มองกันมาแต่โบราณ ข้อนี้มันหมายความว่า ร่างกายมันแก่ก็แก่ไป แต่สติปัญญา มันยิ่งหนุ่ม นี่พวกคุณไม่เคยแก่ ก็ยากที่จะรู้จักโดย สัมผัสความจริงข้อนี้เรามันยังไม่แก่ ถ้าเราเคยแก่แล้วเราจะทำถูกวิธี แล้วอาจจะรู้สึกได้ตามที่ท่านกล่าวไว้ ว่า ดวงวิญญาณหรือสติปัญญานั่นมันยิ่งหนุ่ม คือมันยิ่งรู้อะไรมาก แล้วมันยิ่งขจัดความทุกข์ออกไปได้มาก ที่มันเคยมีความทุกข์มาตั้งแต่เด็กจน วัยกลางคนจนจะเป็นคนแก่นี่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ทีนี้คนแก่ชนิดที่ว่านี่ มันคนแก่ฉลาดนี่ ยิ่งอายุมากมันยิ่งรู้ มันยิ่งรู้จนยิ่งดำรงจิตใจให้หยุดให้ปกติให้สงบให้เยือกเย็นให้สว่างไสว มันกลายเป็นพูดว่ายิ่งอายุมากยิ่งหนุ่ม ก็เลยต้องแยกแยกทาง พูดกันว่า ถ้าว่าโดยร่างกาย ปัจฉิมวัยชีวิตมันก็ทรุดโทรมและจะตาย แต่ถ้าว่าโดยทางวิญญาณ ที่เขาปฏิบัติถูกต้อง ก็กลายเป็นยิ่งหนุ่ม ไม่เป็นคนแก่หงำเงอะ เหมือนที่เราเห็นเห็นกันอยู่โดยมาก เราจะเห็นแต่ปู่ย่าตายายที่แก่หงำเงอะน่าเกลียดน่าชังลูกหลานก็ยังไม่อยากจะดู อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ไอ้นั่นน่ะมันเป็นไปแต่ทางร่างกาย และทางจิตใจทางดวงวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้ คือมันไม่มีความแก่หรือ ไม่มีความเจริญที่เรียกว่า มีคุณธรรมมีคุณธรรมสูง เราจึงต้องแยกกันว่าจะเอาร่างกายหรือเอาดวงวิญญาณเป็นหลักกัน ถ้าเอาร่างกายเป็นหลักก็มันก็ทรุดโทรมถูกแล้ว แม้พระพุทธเจ้าก็ต้องแก่ ร่างกายก็ทรุดโทรมกลายเป็นร่างกายของคนแก่ แต่ดวงจิตดวงวิญญาณ กลายเป็นนิพพาน ที่ไม่รู้จักตายนะ นั่นจึงเรียกว่า นุ่ม ถึงที่สุด นุ่มที่ไม่รู้จักแก่อีกต่อไป นี่ปัจฉิมวัย ชีวิตบั้นปลายของคนชนิดนี้มันเป็นอย่างนี้